ไปค่ะ ถึงเวลาไปช้อปปิ้ง เป้าหมายอยู่ที่ ICA Maxi ข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นร้านโปรด ร้านประจำ ถ้ามาที่เมืองนี้นะคะ คาร์ลสตาสวีเดน ก็จะแวะมาที่นี่ค่ะ
มาต่อกันที่ห้างขายอาหารนะคะ มีเสื้อผ้าด้วย พวกธีมคริสต์มาสก็จะลดราคากันใหญ่เลยค่ะ โซนเครื่องครัวค่ะ โซนอาหารแล้วค่ะ ซื้อขนมปังจ้า
โซนเค้กน่ากินมาก
Semla framme nå, tidligt.
แล้วก็มาแวะซื้อเค้กไปกินกับกาแฟตอนเย็นนะคะ นี่คือเค้กสไตล์ทั่วๆไปของสวีเดนค่ะ เรียกว่าเมนูหลักๆของสวีเดนนะคะ หน้าเค้กก็จะเป็นตามนี้ละค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เค้กที่นี่จะไม่ค่อยหวานนะคะ แล้วก็เน้นครีมเยอะมาก เพราะว่าต้องการพลังงานในหน้าหนาวค่ะ
โอเค
แล้วเราก็ไปต่อกันที่โซนอื่นๆนะคะ
Slut penger.
ที่นี่คือห้างสะอาดสวยงามจัดของมีระเบียบมากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวกชีสต่างๆค่ะ อันนี้คือหลานที่บ้านชอบมากนะคะ ก็เลยถ่ายไปยั่วหลานซะงั้นละค่ะทุกคนชีสรสชาติต่างๆ แล้วก็มาจากหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็แฮมค่ะ เราก็มาแวะซื้อแฮม ภาษาสวีเดนเรียกว่าชิงแกะ แปลว่าแฮมนั่นเองนะคะ ชอบกินแฮมหมูรมควันค่ะ นี่มีแฮมที่มีพริกด้วยบอกสามีเขาบอกว่าฉันรู้แล้ว แต่ว่าช้าไปนะ ฉันสั่งไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีเมนูอาหารเย็นให้ทุกคนได้ชมนะคะ ซื้อแฮมหมูรมควันไปกินกับสลัดผลไม้ค่ะ ให้ชมเขาจัดร้านสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ มุมนี้ก็เรียกว่าเป็นมุมอาหารฟาสต์ฟู้ดได้นะคะ บางคนก็จะแวะมาซื้อมื้อเที่ยงมื้อเย็นที่นี่ค่ะ เป็นพวกปิ้งย่างพร้อมกับมีสลัดให้เลือกหลายรูปแบบนะคะ น่าทานมากๆเลย เราก็เคยซื้อบ่อยๆเหมือนกันค่ะ โซนผลไม้และผักสดก็คือสะอาดสวยงามมากๆ
ไหน vi har allt.
ดูเป็นระเบียบมากเลยนะคะ ที่นี่เป็นห้างยอดนิยมของหลายๆคนเหมือนกัน
Ah, ja.
เพราะว่ามาทีไรก็คือแน่นไปหมดเลยค่ะ สามีบอกว่าเธอไม่เอาเหรอเนี่ย เอาสิจ้าทุกคน ของโปรดของเรานะคะ ลูกพลับ สองลูกสิบห้าโครนค่ะ ก็สองลูกห้าสิบนะคะ สี่ลูกร้อยค่ะทุกคน จัดไปสักสี่ลูกค่ะ มีโซนอาหารไทยด้วยนะคะทุกคน อืม มีเงาะกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ทุเรียนกระป๋องด้วย แล้วก็อาหารชาติอื่นๆในในโซนเอเชียค่ะ และทางออกก็จะเป็นช็อกโกแลต ลูกอม ขนมต่างๆ นี่คือของที่เราซื้อในวันนี้นะคะ นิดหน่อยค่ะทุกคน กลับบ้านกันจ้าอาหารเย็นวันนี้ของเรานะคะ ทำขนมจีนน้ำยาไก่ต้ม กินไปอีกสี่มื้อเลยทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็เอามาอุ่น ตอนนี้ต้มเส้นขนมจีนพร้อมกับมาเตรียมอาหารให้คุณสามีค่ะ พร้อมกับจะนินทาสามีให้ทุกคนฟังค่ะ เคยเล่าให้ฟังว่าแกเป็นคนไม่ชอบให้เราเซอร์ไพรส์ จริงๆอยากหั่นขนมปังให้สวยๆเซอร์ไพรส์นะคะ แกน่าจะกินสองชิ้นแหละทุกคน ห้ามทำอะไรที่มันแปลกประหลาด <laughs> ห้ามมีดีไซน์ ส่วนตัวเราเองเป็นนักเรียนการตลาดค่ะ เป็นนักการตลาดโดยสายเลือด คือชอบออกแบบชอบดีไซน์ ชอบ ชอบให้มันไม่ซ้ำใครประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ว่า สามีผู้ไม่ชอบ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์คนนะคะ แต่สามีไม่ชอบค่ะ เหมือนของขวัญวันเกิดของขวัญวันสำคัญอย่าไปเซอร์ไพรส์แกทุกคน เพราะว่าดิฉันใช้บัตรเครดิตชื่อสามีนะคะ สามีเป็นคนจ่ายค่าบัตรเครดิตทุกอย่างค่ะ แล้วเวลาเราซื้ออะไรนะ เขาจะรู้ว่าเราซื้ออะไร นะคะ ก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์เขารู้ก่อนล่วงหน้า ถ้าเห็นว่ามันเป็นสินค้าของฝรั่งไอ้ของผู้ชายหน่อยแกก็รู้แล้วว่าเราซื้อให้แก มีบางปีดิฉันก็เก็บเงินไว้เองค่ะ ไว้ซื้อของเซอร์ไพรส์ให้แก ผลสุดท้ายแกไม่เซอร์ไพรส์ทุกคน แกก็จะมา อุ้ยเธอฉันว่ามันแพงไปสำหรับฉันอะไรแบบเนี้ย แกชอบบ่นค่ะ คนใช้เงินเป็นตามสไตล์นั้น อันนี้ทาเนยไปบนขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสลัดผลไม้ที่เราซื้อจากห้างฝรั่งที่พาทุกคนไปซื้อของนะคะ ไอเนี่ยก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าเราอยากดีไซน์ให้แกสวยๆ อย่าไปทำค่ะ ทำธรรมดาพอ เพราะว่าทำอะไรสวย <laughs> ตามความคิดของเราว่าเราสวยอาจจะเป็นแบบแปลกประหลาดของคุณสามีค่ะ เดี๋ยวแกตกใจแกจะไม่กิน ก็สามีจะเป็นคนกินง่ายๆนะคะ เมนูฝรั่งทั่วๆไปเลย อันนี้ก็จะมีตามร้านอาหารบางร้านนะคะ เขาชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ดู อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่เราก็จะทำ ก็วางด้วยแฮม หมูแฮมลมควัน หมูลมควันนะคะ แฮมนี้อร่อยมากทุกคน แล้วก็สลัดเป็นสลัดผลไม้มีมีส้มมีลูกแพร มีอ่า อะไรนะ สาลี่ค่ะ ลูกแพรแหละเนาะ สาลี่ฝรั่ง แค่นี้ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว ขนมปัง เอ้ยไม่ใช่ขนมจีนเราก็เสร็จแล้วนะ ฝ่าเด แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปกินขนมจีนกันค่ะ ส่วนสามีก็ขนมปังสองชิ้นแค่นี้เสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาเมนูเราแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ต้ม ตั้งใจทำน้ำยานองๆแบบนี้นะคะ ซดน้ำซดน้ำ แบบไม่ใส่ผักลงมาในขนมจีนนะคะ เพราะว่าเราจะกินเป็นผักกรอบๆค่ะ ผักเราก็ตามมีตามเกิดค่ะทุกคน หอมหัวใหญ่ ผักชี ผักสลัด สลัดแก้วเนาะ แล้วก็กะหล่ำปลี ต้นกระเทียมฝรั่งค่ะ เรากินง่ายๆ ไม่ต้องไปจัดจานให้ยุ่งยากนะทุกคน
แบบบางวันก็อยากกินแค่นี้นะคะ อืม กินผักต้นกระเทียม ต้นกระเทียมก็หวานๆฉุนๆค่ะป้าป้าแม่แม่ร้อนมาก ซื้อกาแฟ เอ้ย ซื้อเค้กมากินกับกาแฟค่ะ นิดเดียวพอ ตอนเย็นแล้ว กินเค้กในสไตล์สวีเดนกันค่ะ มันจะมีผลไม้อยู่ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ น่ากินมาก ชอบมากเลยค่ะ อันนี้ไม่หวานมากนะคะอืม ชื่นใจ ก็ไปได้ของขวัญวันเกิดมา เอ้ย ไม่ใช่สิ ของขวัญวันคริสต์มาสมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปีใหม่ เดี๋ยวก็วันเกิด เป็นคนที่ไม่ค่อยเรียกร้องว่าตัวเองอยากได้อะไร แล้วก็เป็นคนที่เสียดายเงินค่ะ เสียดายเงินเป็น เป็นหลักเลย ไม่ค่อยอยากซื้ออะไร แต่กล้อง GoPro เนี่ยอยากได้มาตั้งนานแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราถือโทรศัพท์โดยเฉพาะ iPhone หลายบาทค่ะ โทรศัพท์แพงกว่ากล้องถ่ายรูปนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เคยหายก็เสีย เสียน้ำตาไปเลย แล้วก็เวลาที่เราถ่ายรูปปกติเราใช้มือถือเดินถือถ่ายรูปตาม ตามเมืองใหญ่ๆ เราก็ไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย พอเป็นกล้องมันจะตัวเล็กลงมาค่ะ ก็ดีใจมากๆเลย แต่ว่าก็ต้องขอระยะเวลาการเรียนรู้กว่าที่ผู้ชมจะได้เห็นฝีมือการถ่ายคลิปแบบมืออาชีพนะคะ ทุกคน ก็ขอระยะเวลาในการศึกษาข้อมูลก่อนเลย ช่วงนี้ก็รับชมคลิปที่ถ่ายทำผ่านมือถือไปพลางๆก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าส วีเดน เห็ดป่าสวีเดน